เย้ได้โทรศัพท์โอ้ไม่ไม่นางนาง
ไผเอามาให้
โอ้ไอ้ตาฝากมาให้พ่อนี่นะโอ้ดีใจหลายมึงตายปะนี่นะอีพ่อไอ้ใดถ่ายหูอีใดถ่ายคลิปอวดเข้าปะนี่นะเออได้โทรศัพท์ใหม่ผู้ใดใดผู้ใดก็จะอวดเออจะถ่ายหูเข้าตนเอง <laughs> ไปอวดประดัดอวดผู้นี้โอ้ยคนชุมมือในสมพอเขาอวดมันเขามีโทรศัพท์พ่อมีพ่อก็อวดคือกันบางคนกินข้าวก็ว่าเออข้าวคาบนี้มีอันนี้ข้าวคาบนั้นมีอันนั้นเช็คอินบนนั้นเช็คอินบนนี้ไอ้บอกไอ้เฮ็ดคือกันแต่กี้บ่มีโทรศัพท์ได้ใบย่องย่อที่พ่อหนึ่งโชว์ติดฟ้าเฮือนผมพี่อวด <laughs> เขาเห็นยังไงได้อันโทรศัพท์นี่มีแต่ใส่โทรเอ้าถ้าโทรละลายไปซื้อแผงมายังก็ไปซื้อเอาอันไปซื้อเอาอันศูนย์สามศูนย์นั้นมาโทรกันดีกว่าวะน้านาง
อ่ะ ก็โทรเห็นหน้ากัน
อันโทรแล้วอันเบื้องหน้ากันนี่นะ
โดย
โอ้สันเพื่อนอยู่ซักก็เห็นเบิดว่าสัน
เห็นหมดเนี่ย
เห็นเบิดเห็นหน้ากันเออมึงตายเลยซื้ออยู่ซักโทรมากูก็เห็นหน้าสู้กันบัดนี้นะเออสุดใจแล้วบัดนี้ไปซะกูก็อย่าไปนำไปซะกูก็อีทายเออกินนั่งกูก็เฮ็ดคือสู้เออกูไปซะบ่ได้บางมื้อกูก็เยี่ยวห้องเพลงบางมื้อกูเยี่ยวเล่านิทานบางมื้อกูก็อ่าถ่ายรูปตนเองเห็นวะเขาก็ยังเฮ็ดนี่ดีใจแล้วได้โทรศัพท์ใหม่แล้วอยู่เฮือนผู้เดียวนี่บ่มองได้บัดนี้นะสิได้เอาโทรศัพท์มาโทรหาผู้นั้นผู้นี้ที่ได้มาเอ่อห้องเพลงลิ้นถ่ายรูปลิ้นเป็นของตนเองบัดนี้โอ้ดีใจสุดๆสุดๆสุดๆขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อฝากโทรศัพท์มาพ่อเนอะโอ้ยโทรศัพท์ใหม่บ่รุ่นนี้บ่เคยได้ใช้จักเทื่อได้ผ่านมาใช้แต่อันศูนย์สามศูนย์นั่นนี่โทรบ่เห็นหน้าเห็นตากันบัดนี้ดีใจแล้วสุดๆเลยชีวิตเฮาอ่าจะไปกินป่าเด้จะไปปลูกฝังไปเบิ่งสัตว์เลี้ยงโอ้หลายอันสิได้นำเอาสาระดีๆจากประสบการณ์ของตนเองจากปัญหาที่สะท้อนอยู่ในสังคมออกมาแก้ปัญหาคาใจมาปรึกษานำกันว่าอันใดถูกอันใดผิดสิได้ติดตามกันต่อไปเด้อ